สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันหลายรุ่นเลยนะคะ พี่ๆค่ะแต่ละรุ่นต้องบอกเลยว่าเป็นงานแฟชั่นสวยทันสมัยจะซื้อไว้ใช้ซื้อไว้โชว์นะคะ รับรองว่าพี่ๆประทับใจอย่างแน่นอน เพราะว่ากระเป๋าของน้องเอ๋นะคะ พี่ๆค่ะทุกๆท่านที่รับไปแล้วก็พึงพอใจมาก ความสวยเนี่ยสามารถทำให้พี่สวยเทียบเท่ากับผู้นำระดับโลกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เพราะว่ากระเป๋าของน้องเอ๋เนี่ยหลาย ๆ ท่านรับไปแล้วนำไปใช้ที่ต่างประเทศเยอะมากเลยค่ะนำไปออกงานหลาย ๆ งานเยอะมากถือไปทำงานเยอะมาก เป็นกระเป๋าที่นอกจากจะใช้งานแล้วเนี่ยมีไว้อวดไว้โชว์เนี่ยพี่ๆจะไม่รู้สึกเคอะเขินเลยแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากด้วยซ้ำพอพี่ๆใช้กระเป๋าน้องเอ๋ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะไปเจอกระเป๋าราคามูลค่าเท่าไหร่พี่ๆจะรู้สึกเฉยๆนะคะ และพี่ๆใช้กระเป๋าของน้องเอ๋พี่ๆจะมีความรู้สึกกระเป๋าของเนี่ยมันว้าวมากทั้งๆที่น้องเอ๋อะจัดให้ในราคาที่แบบหือคือถูกที่สุด ราคาที่น้องเอ๋จัดไปมันเป็นราคาที่ถูกมาก แต่ความรู้สึกเวลาที่พี่ๆใช้งานอะเวลามีคนมองหรือว่าพี่ๆไปเจอกระเป๋าใบละแสนเงี้ยพี่ๆจะมีความรู้สึกว่า ว้าว ชนะเลิศค่ะ <laughs> มาค่ะ มาที่ตัวแรกน้องเอ๋จะให้ดูบอยหัวกะโหลกงานพรีเมียมงานแฟชั่น แต่ละรุ่นในร้านของน้องเอ๋นะพี่ๆก็จะมีเป็นงานแฟชั่นที่ผลิตมาใหม่ และเป็นรุ่นยอดนิยม เป็นรุ่นอมตะคลาสสิกที่ผลิตทุกปีแล้วราคาขึ้นทุกปี อย่างตัวบอยเนี่ย ราคาขึ้นทุกปีที่เป็นหนังแกะนะ จากแสนกว่าบาทตอนนี้จะฟาดไปสามแสนแล้วค่ะ รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นยอดนิยมเพราะเป็นรุ่นที่แบบ จะเสื้อผ้าสไตล์ไหนได้หมดจากกระโปรงกางเกงอะไรได้หมดรุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่สาวๆทั่วโลกแบบ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นกระเป๋าที่เท่มากเลยนะ ใส่กับชุดไหนก็สวยเลยนะอ่ะหัวกะโหลกสีน้ำเงินใบเดียวนะจ๊ะเข้ามาใหม่ล่าสุด น้องเอจะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะ ทุกคนค่ะใบนี้ขนาดความกว้าง สิบ นิ้วสูง ห้าจุดห้า นิ้วหนา สามจุดห้า นิ้ว ราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นจระเข้แท้ขนาดหนังแกะก็ฟาดเข้าไป สามแสน กว่าแล้วนะ จระเข้เอาไปใช้เลยนะคะ ในราคา หกพันสามร้อย บาท แต่ประเภทงานเดียวกับน้องเอที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะพี่ พี่ๆขางานประเภทเดียวกันนี้ก็อยู่ที่ สี่ห้าหมื่นย้ำว่างานประเภทเดียวกันก็จะอยู่ที่ สี่ห้าหมื่น ส่วนของน้องเอ๋เนี่ย หกพันสามร้อย บาทเชิญทุกท่านชมความสวยได้เลยด้านหน้าด้านหลังนะคะ พี่ๆขาถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะ แคปภาพแล้วทักแชทนะคะ ทักแชทมาได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยค่ะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรดเองานตัดเย็บปราณีตและบรรจงสุดๆเลย ทุกขั้นตอนพิถีพิถันมากพี่ๆขาเชิญชมความสวยค่ะ เอ่อสวยจนไม่อยากวางเพราะว่านานๆมีมาทีแล้วมาทุกทีก็หมดทุกทีนะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องเอ๋ขายอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทพี่ๆคอยดูนะคะว่าเดี๋ยวราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้องเอ๋แจ้งเลยนะคะว่าราคาจระเข้ก็จะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะตอนนี้ทางโรงงานประกาศปรับราคาสินค้าขึ้นทุกตัวนะพี่ๆค่ะตัวที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้ ให้ชมรุ่นต่อไป <laughs> รุ่นต่อไปค่ะน้อง เค แอล ว้าวสีน้ำตาลหัวกะโหลกแปดปุ่มสวยตาแตกเลยค่ะสำหรับ เค แอล น้องเอ๋มีให้พี่ๆชมสองสีด้วยกันสีน้ำตาลเนี่ยอ่าเป็นหัวกะโหลกแปดปุ่ม สีแดง เป็นหัวกะโหลกใหญ่ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามทั้งหมดเลยนะคะอ่ะมาดูที่หัวกะโหลกแปดปุ่มก่อนเลขดีเลขสวยเลขมงคลนะคะปกติแล้วเนี่ยเอ่อ สายพันธุ์สยามของเราเนี่ยมาตรฐานจะอยู่ที่หกปุ่มนี่คือมาตรฐานคือความสวยเลยแต่สำหรับแปดปุ่มจะถือว่ามีมีน้อยถ้าเกิดมีจระเข้สักร้อยตัวก็มีหัวกะโหลกแปดปุ่มได้สักห้าตัวนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ่าและสำหรับท่านที่ชอบความสวยแบบ สวยแบบสมบูรณ์สวยแบบหายากบวกกับตัวเลขแปดเป็นเลขมงคลของใครหลายๆท่านรวมถึงของน้องเอ๋ด้วยนะคะถ้าชอบชื่นชอบตัวนี้สีน้ำตาลตอบโจทย์ อย่ามองข้ามพลังงานของตัวเลขนะคะพี่ๆขาน้องเอ๋ขออ่าเล่าเรื่องพลังงานตัวเลขนิดนึงอย่างบ้านเลขที่ที่น้องเอ๋อยู่ปัจจุบันเนี่ย น้องเอ๋เป็นคนที่เมื่อก่อนไม่ได้มีความเชื่อแล้วก็ไม่ได้มีความสนใจอะไรแต่พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเชื่ออะไรก็แล้วแต่น้องเอ๋จะไม่ตัดสินใจเชื่อตั้งแต่แรกทันทีจะใช้เวลาในการสังเกตตรวจสอบดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้านเลขที่ที่น้องเอ๋อยู่นะคะ แปดทับสามหกแปด แปดหน้าแปดหลังแล้วตอนนี้น้องเอ๋ก็กำลังจะย้ายออฟฟิศกลับไปอยู่ที่โคราชภายในปีนี้น้องเอ๋ต้องย้ายแน่นอนนะคะ น้องเอ๋ก็อยากได้บ้านเลขที่เดิมเพราะว่าบ้านเลขที่นี้อยู่แล้วดีมากค้าขายดีมากน้องเอ๋ก็มาสังเกตไงคะว่าเอ๊ะทำไมคนถึงชื่นชอบเลขแปดกันจังเลยทั้งคนในเอเชียยิ่งประเทศจีนในเลขแปดเลขมงคลเลขรวยนะ infinity เครื่องหมายเครื่องหมายของ infinity ก็เป็นเลขเลขแปดนะคะกินไม่มีวันหมดใช่ไหมคะทีนี้พอน้องเอ๋กลับโคราชน้องเอ๋ก็อยากได้บ้านเลขที่เดิม แต่ว่ามันไม่ได้น้องเอ๋ก็เอาตัวที่แบบใกล้เคียงที่สุดกับบ้านเลขที่ที่เนี่ย บ้านเลขที่ใหม่ที่โคราชน้องเอ๋ได้หนึ่งแปดแปดหมู่หก <laughs> ก็ก็ได้ตัวเลขของที่นี่ไปนะคะมีแปดมีหกเบิ้ลแปดมีหกที่ได้ไปแต่เลขสามไม่ได้เสียดายนะอยากได้เลขสามด้วยมันไม่ได้นะคะพี่ๆค่ะตัวเนี้ยสำหรับพี่ๆที่ลองสำรวจดูสิคะว่ามีที่บ้านมีบ้านเลขที่แปดไหมเบอร์มือถือมีแปดไหมใช้แล้วเป็นมงคลชีวิตไหมใช้แล้วแบบพลังงานเลขแปดส่งเสริมไหม อ่ ค้าขายดีร่ำรวยการเงินดีไหมถ้าดีอยู่แล้วอ่ะหนูแนะนำ ลองสังเกตดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อตั้งแต่ที่น้องเอ๋ให้ข้อมูลนะเพราะตัวน้องเอ๋เองเวลาฟังอะไรมาก็จะไม่ได้ตัดสินใจเชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนตัวน้องเอ๋อ่ะที่น้องเอ๋เล่าให้กับพี่ๆฟังเพราะน้องเอ๋เป็นคนชอบสังเกตเนาะสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆอะค่ะเอ๊ะไม่เข้าใจหรอกผู้ใหญ่อะทำไมจะต้องเลขแปดเลขห้าเลขอะไรอย่างเงี้ยเอ่อน้องเอ๋ไม่เข้าใจเลยแต่พอน้องเอ๋โตขึ้นมาเนี่ยพอน้องเอ๋ได้มาอยู่บ้านอ่าเลขที่แต่ละที่น้องเอ๋ก็ได้สังเกตว่าว้าวเลขแปดอะถูกโฉลกกับเรามากเลย <laughs> บ้านหลังนี้นะคะแปดทับสามหกแปดหมู่บ้านเมืองใหม่แพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ปกติเนี่ยน้องเอ๋ก็เปิดให้มาที่ร้านตลอดยกเว้นช่วงโควิดนั่นเองนะคะช่วงนี้พี่ๆท่านไหนสะดวกจะมาก็มาได้เพราะว่าภายในปีนี้จริงๆน้องเอ๋ตั้งเป้าไว้ว่าจะย้ายให้เสร็จช่วงสงกรานต์แต่ดูแล้วไม่น่าจะเสร็จก็ภายในปีนี้เดือนห้าเดือนหกคิดว่าก็ต้องย้าย แน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจแต่ปีนี้ย้ายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านไหนสะดวกหรือว่าอยู่ใกล้จะมารับชมสินค้าที่สมุทรปราการช่วงนี้มาได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราต้องไปเจอกันที่โคราชนะมาหัวกะโหลกหกปุ่มใหญ่ๆสวยๆสายพันธุ์สยามนะคะของบ้านเราสายพันธุ์สยามของบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ตามผลสำรวจของต่างประเทศเขาบอกว่าสายพันธุ์เรา ใกล้จะสูญพันธุ์แต่จริงๆมันไม่ได้ใกล้จะสูญพันธุ์หรอกนะพี่ๆด้วยความที่พื้นที่การอยู่อาศัยของประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้เหมาะที่จะเลี้ยงตามธรรมชาติเหมือนหลายๆประเทศที่มีอาณาเขตบริเวณเยอะแยะมากมายนะคะแล้วของเราอ่ะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วดุร้ายมาก ก็ไม่สามารถเลี้ยงตามแหล่งตามธรรมชาติได้ส่วนมากเลยสยามของเราอ่ะจะไม่ได้อยู่ตามแหล่งธรรมชาติจะเป็นจระเข้เลี้ยงทั้งหมด จะเป็นจระเข้เลี้ยงทั้งหมดก็มี นะคะก็มีหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ได้นำสยามเนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลคนอ่ะไปบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยผลักดันและส่งเสริมให้ส่งออกจระเข้ของไทยสู้กับจระเข้ของต่างประเทศได้เพราะสายพันธุ์เราสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะแต่ทีเนี้ยของเราค่อนข้างจะโดนกีดกันเพราะว่าตามธรรมชาติเราไม่ค่อยมีเขาก็เลยอ้างว่าของเราใกล้จะสูญพันธุ์แต่จริงๆแล้วเรายังมีการเลี้ยงถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีการเลี้ยงลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงแต่ก็ยังมีการเลี้ยงอยู่นะคะก็จะไม่ปล่อยให้สยามสูญพันธุ์แน่นอนนะทุกคนค่ะอ่ะแต่ช่วงนี้มีน้อยค่ะยอมรับสวยจริงๆใบนี้ให้ขนาดกับราคาไปหรือยังเนี่ยโม้ไปตั้งนานขนาดกว้างสิบนิ้วสูงแปดนิ้วหนาสี่นิ้ว เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ กว้างสิบนิ้วสูงแปดนิ้วหนาสี่นิ้วนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ๆค่ะว้าว สีแดงเนี่ยเป็นจระเข้ตัวใหญ่กว่าสีน้ำตาลเมื่อกี้เลยนะคะซึ่งสองใบนี้มีความสวยทั้งคู่สวยกันคนละแบบนะคะพี่ๆค่ะก็เหมือนนางงามคนละเวทีนั่นแหละเนาะอ่ะสวยกันคนละแบบนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยความสวย มูลค่าหลายล้านบาทเลยนะที่น้องเอ๋ส่งให้รุ่นนี้คือความงามหลักล้านเลยนะจ๊ะ สวยจริงๆสวยตาแตก สวยมาก สวยอลังการมาก พี่ๆได้ไปพี่ๆกรี๊ดสลบแน่เลย พี่ๆถือออกงานทุกคนจะต้องหันมามอง พี่ๆถือไปต่างประเทศทุกคนจะต้องเหลียวหลังหันมามองค่ะ กระเป๋าของน้องเอ๋จะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวัง กระเป๋าของน้องเอ๋จะทำให้พี่ๆสวยและดูสง่ามากขึ้น กระเป๋าของน้องเอ๋จะทำให้พี่ๆมั่นใจเวลาถือ เพราะกระเป๋าของน้องเอ๋น่ะทำยากต้นทุนในการผลิตสูงนะคะ เป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูง มหาเศรษฐีทั่วโลกรู้จักกระเป๋าของน้องเอ๋ดีนะคะ ในเมืองไทยอาจจะรู้สึกธรรมดา แต่แต่ก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าน้องเอ๋ก็ขายคนไทยมาเจ็ดปีเต็มคนไทยก็ว้าวนะ คนไทยที่รับไปพี่ๆคนไทยทุกๆท่านที่รับไปก็ว้าว แต่ว่าน้องเอ๋อะส่งต่างประเทศค่อนข้างเยอะเนาะ ก็มันทำให้น้องเอ๋ได้รู้ว่า หลายๆท่านที่เอากระเป๋าน้องเอ๋ไปใช้ที่ต่างประเทศคือประทับใจประทับใจมากๆ ในเมืองไทยก็ว่าประทับใจแล้วอยู่ที่ต่างประเทศความประทับใจมากกว่าเมืองไทยอ่ะพี่ๆเพราะกระเป๋าของน้องเอ๋นะมหาเศรษฐีทั่วโลกรู้จักหมด พี่ถือกระเป๋าของน้องเอ๋ไปไปในเมืองไทย ถ้ามีคนบอกว่ากระเป๋าปลอมอย่างงู้นอย่างนี้ พี่อย่าไปโทษอย่าไปทะเลาะกับใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไม่เคยสัมผัส เขาอาจจะไม่เคยได้ใช้ เพราะฉะนั้นข้อมูลเขาอาจจะไม่มี เขาอาจจะตัดสินด้วยความรู้สึก เพราะฉะนั้น อย่าไปซีเรียส แต่พี่รู้ไว้เลย กระเป๋าหนูมหาเศรษฐีทั่วโลกรู้จักหมด เพราะว่าทั่วโลกมันแพงมาก มันมีที่เมืองไทยนี่แหละถูกที่สุด อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีที่เมืองไทยนี่แหละค่ะพี่ๆขาที่ถูกที่สุด แต่มหาเศรษฐีทั่วโลกรู้จักกระเป๋าน้องเอ๋แล้วทุกคนที่เห็นกระเป๋าน้องเอ๋ในต่างประเทศไม่มีใครประเมินว่าใบนี้ราคาหลักพัน หลักแสนหลักล้านทั้งนั้นค่ะเนี่ยใบเนี้ยหลักแสนหลักหลักหลักแสนหลักล้านทั้งนั้น สีน้ำตาล เค แอล จริงๆได้มาสองใบแต่ขายไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ใบเดียวนะ ทุกคนค่ะใบนี้ขนาดความกว้างเก้านิ้วสูงหกนิ้ว กว้างเก้านิ้วสูงหกนิ้วหนา สามจุดห้า นิ้ว ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เมื่อก่อนได้ขายอยู่ หมื่นสองพัน ก็ไม่เหลือนะคะ เพราะว่าราคาขึ้นห้างก็ไม่ต่ำกว่า สามสี่ หมื่น แล้วน้องเอ๋ขาย ห้าพันเก้าร้อย พี่ๆมีใบเดียวตัดสินใจเลย ใบนี้ดาราเซเลบใช้กันเยอะมากนะคะ ราคาของน้องจะอยู่ที่ สองล้านแปดแสน บาทนะคะ ไซส์ไซส์จะเล็กกว่านี้ คือใส่มือถือแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำใส่ได้เป็นบางรุ่นทั้งมือมือถือเครื่องใหญ่ๆก็ใส่ไม่ได้ สองล้านแปดเล็กกว่านี้ค่ะ แต่รุ่นเนี้ยที่ใส่มือถือใส่เครื่องสำอางได้สบายนะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์เล็กได้สบายดูด้านใน ซับในเป็นหนังวัวเกรด เอ งานตัดเย็บละเอียดและพิถีพิถัน สวยงามมากนะคะ มีช่องซิปตรงกลาง ห้าพันเก้าร้อย ขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อย โนเอ๋ทำเรื่องที่ยากมากนะ ทำให้กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน ไปต่อกันที่รุ่นต่อไปค่ะ ลอมชอมนะคะ หนังท้องจระเข้สีน้ำเงินสดค่ะ ก็เป็นคนชอบสีน้ำเงินด้วยค่ะ สีแห่งพลังอำนาจนะคะพี่ๆคะ มาเดี๋ยวให้ขนาดกับราคาเลย สำหรับใบนี้ขนาดกว้างล่างเจ็ดนิ้วกว้างบนสิบนิ้วใส่กระเป๋าตังยาวได้นะคะ สูงหกนิ้วหนาสี่นิ้วใบนี้ ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ นะคะรุ่นนี้จริงๆอ่ะเป็นกระเป๋าผ้า สำหรับต้นตำรับเขาเลยอ่ะเป็นกระเป๋าผ้าคนนิยมใช้เยอะมากใบหมื่นกว่า สองหมื่นกว่ามีหลายไซส์นะคะ แต่อันนี้เป็นจระเข้ผลิตให้ในราคา ห้าพันแปดร้อย บาทพี่ๆขาความสวยความหรูหราความโดดเด่นรุ่นนี้สวยสะดุดตามากและสีน้ำเงินเป็นสีที่ในท้องตลาดมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ๆจะเป็นที่หนึ่งและพี่ๆก็จะโดดเด่นที่สุด น้องเอ๋ส่งความโดดเด่นให้กับพี่ๆเท่านั้น น้องเอ๋ก็ จะส่งแต่ความสวยความอลังการความหรูหราให้กับพี่ๆเท่านั้น พี่ๆได้งานน้องเอ๋ไปพี่ๆกรี๊ดสลบแน่นะสวยแน่ตอนเห็นของก็ว่าเลิศแล้วพอใช้งานไปคนนั้นคนนี้เห็น ระวังจะโดนขอ จะระวัง จะต้องเก็บไปซ่อนลูกค้าน้องเอ๋หลายท่าน ใช้กระเป๋าน้องเอ๋แล้ว ก็อยากให้คนอื่นรู้ด้วยว่าเฮ้ยในประเทศไทยบนโลกใบนี้มีกระเป๋าจระเข้แท้สวยๆราคาถูกอยู่นะท่านไหนที่ได้เจอน้องเอ๋แล้วอ่ะก็จะมีความรู้สึกว้าวเลย ท่านที่ไม่เคยเจอไปบอกเพื่อนเพื่อนมาเจอเพื่อนก็ว้าว ตอนแรกบอกด้วยความหวังดีตอนหลัง ไม่กล้าบอกใคร เพราะว่าใครเห็นก็จะเอาอยากได้และทีนี้น้องเอ๋ไม่มีของให้พี่ๆเรื่องเงินไม่มีปัญหาเลย อ่าบรรดาญาติญาติเพื่อนๆของลูกค้าน้องเอ๋เนี่ยเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาเพราะน้องเอ๋ไม่ได้ขายแพง แต่ปัญหาคือน้องเอ๋ไม่มีของให้ <laughs> ปัญหาคือน้องเอ๋ไม่มีของให้ลูกค้าน้องเอ๋ก็เริ่มกลัวกลัวที่จะบอกว่าตัวเองมีรุ่นนั้นรุ่นนี้ถึงขนาดแอบในตู้เสื้อผ้าถึงขนาดเอาของไปซุกเวลาญาติจะมาบ้านจากที่คุยกันไว้ว่าโอ้จะไปดูกระเป๋านะกระเป๋าที่ซื้อจากน้องเอ๋มาเนี่ยจะเข้าไปดูว่ามีใบไหนบ้างอะไรบ้าง ส่งรูปไปอะไรไปเท่านั้นแหละจะเอาจะเอาพอมาถามน้องเอ๋น้องเอ๋มีไหมเพื่อนพี่อยากได้ญาติพี่อยากได้น้องเอ๋ไม่มีค่ะ เขาลูกค้าน้องเอ๋เริ่มกลัวแล้ว ถ้าน้องเอ๋ไม่มีให้เขาจะต้องเสีย <laughs> เสียของรักของเขาไปแน่ๆ พี่ๆค่ะมีแบบมีแอบมีซุกมีซ่อนแล้วนะจากที่ หวังดีนะคะพอเจอกระเป๋าสวยๆต้นทุนสูงๆกระเป๋าที่แบบ ที่ทำให้ผู้รับได้แบบชื่นจิตชื่นใจใครเห็นก็แบบมีความรู้สึกว่าอยากได้มันน่ะ อ่าอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเฮ้ยกระเป๋าของคนไทยเจ๋งนะอย่างเงี้ย พอบอกไปปรากฏว่าไม่มีของให้เดี๋ยวนี้ซุกกระเป๋าแล้วจ้ะ ซ่อนแล้วจ้ะ มามาดูที่ใบใหญ่กันบ้างใบนี้เนี่ยอ่าเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะเป็นกระเป๋าเดินทาง น้องเอกเคยขายยี่สิบสองนิ้วแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะขายเกลี้ยงเลยค่ะไม่เหลือเลยณเวลานี้น้องเอ๋ได้สิบหกนิ้วมา น้องๆน่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลยค่ะผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ พี่ๆขาค่าอาหารน้องอะนะ พี่ๆลองนึกดูน้องวัวละกันวัวตัวใหญ่ๆอะ เลี้ยงด้วยหญ้านะ แต่พอขายทีตัวหนึ่งขายเป็นแสนนะคะ จระเข้ <laughs> น้องไม่ได้ถูกกว่าวัวนะคะ ค่าอาหารน้องแพงกว่าวัวอีก แต่ตอนขายเนี่ย ราคาจากน้องเอ๋ฟังแล้วรู้สึกหดหู่แต่ราคาที่ต่างประเทศพี่ๆฟังแล้วจะว้าว ใบนี้ ต้องไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น แต่ราคาจากน้องเอ๋ถูกสุดๆใบนี้กว้างสิบหกสูงสิบเอ็ดนะ หกจุดห้า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพี่ๆค่ะดูความสวยเลยดีกว่าอะ ถ้าชอบสินค้าในคลิปวิดีโอน้องเอ๋นะพี่ๆทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยพี่ๆที่รับชมทาง YouTube นะน้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะอ่าถ้าเกิดโทรมาแล้วน้องเอ๋รับสายแล้วไม่เกินเกินห้าวินาทีไม่พูดน้องเอ๋บล็อกเลยเพราะว่ามีมิจฉาชีพแล้วก็โรคจิตโทรหาน้องเอ๋เยอะไม่รู้เป็นเพราะความสวยหรืออะไรเลยนะคะ <laughs> น้องเอ๋แซวเล่นมีจริงๆมีจริงๆน้องเอ๋ก็จำเป็นจะต้องตัดออกตัดออกไม่งั้นน่ะน้องเอ๋ใช้โทรศัพท์ทำงานทั้งวันไม่งั้นก็เขาก็จะโทรมาป่วนโทรมากวนใช่ไหมคะถ้ามิจฉาชีพ มีมิจฉาชีพโทรมามีโรคจิตโทรมานะคะด้วยความสวยของเรานั่นแหละอ่ะทีเนี้ยถ้าโทรมาแล้วเสียง ไม่พูดภายในห้าวินาทีน้องเอ๋จะบล็อกเลยเพราะฉะนั้นพี่ๆ อ่ะเมมเบอร์น้องเอ๋แล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์แล้วโทรหาน้องเอ๋เนี่ยโทรได้น้องเอ๋นะเปิดเผย แต่ พอน้องเอ๋ฮัลโหลแล้วพี่ๆรีบฮัลโหลเลยนะ <laughs> พี่ๆเข้าใจน้องเอ๋เนาะเดี๋ยวบางท่านจะงงว่าเอ๊ะอ่ะล้วงเลยจ้ะ พี่โทรมาหาน้องทำไมไม่ติดอย่างเงี้ยบางท่านอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบอุ้ยอยากจิบแว่นตาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอพอน้องเอ๋รับแล้วพี่ๆไม่พูดอย่างเงี้ยน้องเอ๋เข้าใจผิด อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดกันน้องเอ๋รับทุกสายแต่ถ้าน้องเอ๋อ่าบล็อกไปก็ต้องขออภัยบางท่านนะแต่ไลน์ยังใช้ได้อยู่เมมเบอร์แล้วทักมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ นี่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 ข้างในซับในหนังวัวแท้ใบนี้เป็นกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กที่พี่ใช้ไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะขึ้นคงขึ้นเครื่องเนี่ยโอ้โหเลิศหรูอลังการมากกระเป๋าน้องเอ๋แต่ละใบพี่ๆลูกค้าเขาถือไปเที่ยวต่างประเทศกันเมืองนงเมืองหนาวก็ถือไปได้หนังไม่มีแตกเพราะงานน้องเอ๋ฟอกดีมากนะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรุ่นนี้ค่ะสนใจใบไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยน้องเอ๋ใจดีมากน้องเอ๋พูดตลอดน้องเอ๋ใจดีจริงๆแต่บางทีน้ำเสียงหรือบุคลิกอะขัดแย้งกับ จิตใจน้องเอ๋เหลือเกินพี่ๆน้องเอ๋เป็นคนเสียงใหญ่เพราะน้องเอ๋ใช้เสียงเยอะนะคะทำให้เสียงค่อนข้างแตกนะคะแต่พี่ๆจะต้องเห็นถึงจิตใจน้องเอ๋นะน้องเอ๋ มี ใจที่จะบริการพี่ๆสุดชีวิตไม่งั้นน้องเอ๋ไม่มาทำคลิปทุกวันทุกวันทุกวันไม่เอาใจใส่งานขนาดนี้เพราะน้องเอ๋รู้ว่าพี่ๆรอดูคลิปวิดีโอรอดูกระเป๋ามาใหม่ๆเพราะหน่วยเอาใจใส่งานและน้องเอ๋เอาใจใส่ทุกท่านที่ให้ความสนใจกระเป๋าน้องเอ๋นะคะทักมาเลย ทักแชทมาเลยขอภาพขอนู่นขอนี่ขอได้เลยยินดีบริการงานบริการคืองานน้องเอ๋น้องเอ๋ยินดีเต็มใจทำให้พี่ๆด้วยความรักอยู่แล้วด้วยความรักและความเคารพทุกท่านนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ค่ะแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ